สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยมีแต่งรถนะคะ เป็นรถ Mitsubishi นะคะ Triton นะคะสองรุ่นนี้นะคะ จะมีเป็น4ประตูและก็เป็น cab นะคะ เดี๋ยวยุ้ยพามาดูกันนะคะ ด้านขวานี้นะคะเป็น cab นะ นี่ cab นะคะ สีเทาตัวนี้ยังไม่ติดฟิล์มทั้งคู่นะคะ มองเข้าไปก็จะใสๆนิดนึงนะ ตัวนี้ติดแต่ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ติดตั้งล้อแม็กไปแล้วนะคะ นี่เป็นแม็กเวลเลยนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากนะคะล้อแม็กสีเงินนะคะ แต่กับ ตัว C นะคะ สีเงิน กระจกสีเงินก็คือเข้ากันมากสวยเรียบหรูนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากนะคะ ตัวนี้ โปรโมชั่นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ อุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าเลือกงวดผ่อนนะคะ หรือว่าเงินดาวน์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสะดวกแบบไหนอยากดาวน์เท่าไหร่นะคะ แจ้งยุ้ยมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นโปรหลักนะคะ ก็จะเป็นโปร ดาวน์ 0% ก็คือวันรับรถจ่าย0 บาทเลยนะคะด้านซ้ายนี้นะคะก็จะเป็น4ประตูนะคะ ตัวเตี้ยเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็ติดแม็กเหมือนกันนะ เป็นแม็กเวลเหมือนกันนะคะ ก็เข้ากันมากเลยสีขาวกับสีเงินนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกันนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนนะ เดี๋ยวพามาดูท้ายว่าความแตกต่างระหว่างแคป กับ4ประตูเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ หลักๆเลยมันจะมีในส่วนที่แตกต่างกันนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัว4ประตูกระบะจะแคบกว่านะคะ แคปจะกว้างกว่าจะยาวนะคะ นี่ท้ายนะคะ4ประตูเตี้ยนะคะ จะไม่มีบันไดเหยียบขึ้นนะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นมาตรฐานเลยจะเป็นตัวนี้ข้อแตกต่างกันระหว่าง4ประตูเตี้ยแล้วก็ ตัวแคปเตี้ยนะคะ ตัวแคปเตี้ยนะคะ จะมีบันไดนะคะ บันไดเหยียบขึ้นแบบนี้เลย สีเทานะคะ นี่สวยงามมากนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับ2รุ่นนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ2รุ่นนี้ก็อย่างที่ยุ้ยแจ้งไปเลยนะคะ ลูกค้าสะดวกดาวน์แบบไหนผ่อนเท่าไหร่นะคะ ก็แจ้งยุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยุ้ยพร้อมให้บริการค่ะ หรือ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะคะ วันนี้ยุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ